มาอีกรอบครับผม เบี้ยขึ้น มาขึ้นครับ ไปโคนขึ้น เรือจอครับ โคนขึ้นครับ เบี้ยขึ้นครับ เบี้ยขึ้นครับไม่ใช่มาขึ้นก่อน ดันเบี้ยขึ้นไปครับ เอาแล้วทำไมพี่ไปดันตัวนั้นล่ะ เม็ดไปครับ เรือจอครับ ลอยเบี้ยไม่ได้วะ ได้ไหมวะลอยเบี้ยไม่ได้ลอยเบี้ยไม่ทันท่านผู้ชม อ่ะดันเบี้ยขึ้นไป เม็ดไปครับ อ่ะบังคับและแยงโคนนี่อันนี้ลอยได้ละ กินครับ โอเค เรากินเหมือนกันครับเรากินตัวนี้ครับ เรากินตัวนี้ครับ อ่ะเราทิ่มตัวนี้แล้วกัน อ๋อดันวะ ดันไปตัวนั้นเว้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งม้าเราจะกระโดดไปตรงไหนได้บ้างเนี่ย โถเว้ยม้าเสียตำแหน่งเลย มาต้องโดดไปไกลๆเลยเนี่ยเดี๋ยวผมขอลองคำนวณดิ สามารถโดดไปไหนที่มันดีกว่านี้ได้ไหมเนี่ย โดดไม่ได้เลยนะครับ โอเคอ่ะ โดดมาตัวนี้แล้วกัน เตรียมดันโคนแล้วโคนแม่งซ่านักดันเข้าไป โอเคไปครับ เดี๋ยวเขาจะต้องเอาเม็ดมาสู้กับเม็ดเราท่านผู้ชม เม็ดเขามาแล้วเว้ย ไปครับม้าเราไป ถ้าแยงมาเรากิน2นะไม่สนใจนะ ไม่แยงเว้ยเราแยงเองดีไหม เราแยงเองดีกว่ามา บุกแบบเป็นกลุ่มก้อน ทำอะไรไม่ยอมมาละ ไปกระจายกำลังม้าแล้วกัน มาเว้ย จะอะไรกันนักหนาวะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ ตรงไหนเราเป็นจุดอ่อนบ้างไหมเนี่ย อ่ะแยงม้าหน่อยดีกว่าท่านผู้ชม แยงม้านิดนึง ไงกินไหมจะกินป่ะโดดกินไหมหรือว่าไง ม้าหนีโดดไปจะกินเม็ดกินชองอ่ะ ถ้าเรากินไปเนี่ย เขาจะต้องเอาม้ากินท่านผู้ชม อ่ะเอาวะมา เขาจะต้องเอาม้ากินแน่นอน กินครับ ดันครับผมต่อโคนไปเลย โอเคต่อโคน โคนหนีกินแม่งเลยนี่ กินครับ เอาเรือกินว่ะ เราอยากจะรุก เดี๋ยว ถอยมาผูกหน่อยดีกว่า เพื่อที่เราจะได้เอาเรือขึ้นไปจ้วงขุนเขาข้างบนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเปิดให้เรือแล้วเนี่ย ให้เรือเขาขึ้นไปเดี๋ยวผมจะได้เอาเรือขึ้นไปจ้วง โอเคได้แล้วครับเรือขึ้นไปหนึ่งลำ หนีไปไหนหนีไปไหน หนีไปข้างบนอ่ะ กินลุกไปหน่อยดีไหม อ่ะเม็ดไปครับเม็ดเราซ่า โอ้มีบังเว้ยมีบัง อ่ะกระเถิบหน่อยแล้วกัน เฮ้ยขุนลงมาเว้ย ไงดี อ่ะหนีไปตรงนี้เลยแล้วกัน ทำไรไปผูกเพราะว่าจะกินเม็ดเรา กินตัวนั้นแป๊บนึงนะ กินเบ็ดเราเว้ยถอยลงมาก่อนครับ รอจังหวะรอจังหวะ <laughs> มาลุกเปิดโปงเว้ย แป๊บนะท่านผู้ชม หนีดีครับ กระเถิบรัวๆบันดาลตัวนั้นเว้ยแป๊บนึงนะ จะกินมาเหรอ โดดดิครับ กินครับ เดี๋ยวเขาจะต้องเอาโคนกินเบี้ยผม น่าตามแผน ความชั่วร้ายของเรา โดดครับผม ลุกเข้าไป โดนกินเรือฟรี เฮ้ยเอาคนปิดอ่ะ ไงดีวะ กินฟรี อ่ะ กินเบี้ยก่อนแล้วกัน ให้เขาลงมาลุกหนึ่งที เขาจะเอาโคนมาสไลด์ใส่เรานะครับ อยากจะกินเหมือนกันนะเนี่ย พูดเป็นเล่นไป แยงโคนแยงเรือ ถ้าเรากินไปเกิดอะไรขึ้น ยังกินไม่ได้นะครับ อ่ะ ไปครับ เขาลุกเราได้ทีหนึ่ง โอเค ถอยลงมา ถอยลงมา ไปครับ ผูกโคนไว้ก่อน ไม่ใช่ผูกไม้ไว้ก่อน เดี๋ยวเขาจะต้องดันโคนลงมาเชื่อผมไหม ไม่ดัน ไปดันตัวนั้นแทน ไปครับโคน นั่นแน่ รอจังหวะนี้มันนานแล้ว อ่ะ ลุกเข้าไปครับ ปิดเว้ย มีการปิดด้วย โคนตัวนั้นตัวนี้ ขึ้นไป อ่ะ ไปครับ โคนไปอีกตัวหนึ่ง โอ้หนีไปตานั้นเลย โดดลูกหนึ่งทีดีกว่ากินเบี้ยหน่อย กินครับ <laughs> หนีครับผม เราหนีทันนะครับ อ่ะลูกหนึ่งทีครับผม หนีไปไหน กินลุกเข้าไปครับ หนีไปไหน ไล่ต่อให้หมดนะครับ ไปครับผมมา อ่ะดันขึ้นไป โคตีขนาบแล้วครับ ลูกกินโคนไม่ได้ครับติดตามมาอยู่ ได้มาโดดตอนนั้นอ่ะไปครับ แพ้ป่าวะเดี๋ยว ลูกตัวนี้ ลูกตัวนี้ ลูกตัวนี้ครับ อ่ะผูกไว้ ลูกทีเดียวแพ้ละ มีทางเดียวท่านผู้ชม เขาจะต้องเอาเรือมาลุกต่อเรือผมอะ ทำอะไรอะ มันก็ช่วยอะไรไม่ได้หรือเปล่า กินเข้าไป <laughs> มันบังคับ กินเข้าไปครับ กินครับผม ยอมแพ้แล้วล่ะ ไม่ได้ กินไม่ได้ พี่กินไม่ได้ เห็นไหมล่ะ กินไม่ได้ ดันขึ้นไปครับ ดันขึ้นไป ไปครับ ขุน เตรียมไปเตาะ เตรียมไปเตาะโคน ไปเตาะโคนนะครับ เตาะครับ ไปครับโคน ไปครับ ไปครับ ขังแม่งเลย เรียบร้อย เสร็จแล้ว โดนเตาะและ โดนเตาะ นี่ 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 ไม่กินหรอก ไม่กิน ไม่กิน ไม่กินครับ ไม่กิน เดี๋ยว คำนวณตรงไหน ชึบชึบตรงไหนดี ชึบชึบตัวนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเขาจะแยงมา กินครับ ไปครับ ไปครับ อ่ะ ดันขึ้นไป ดันขึ้นไปครับ ไปครับ ขัง โอเค หงายเข้าไป รับหน่อยดีกว่า เดี๋ยวมันไม่ตื่นเต้น ไปครับ ไปครับ ดันขึ้นไปครับ ขึ้นไปครับ มาไป ไปครับ ลุกเข้าไป ไป ไปครับ ตูมเข้าไป ขอบคุณครับ